สวัสดีครับ ลูกค้าเตารีดทีฟาลมีปัญหาแจ้งมาว่าน้ำไหลออกจากใต้เตารีดตลอดเลยทำยังไงดี ก็อันนี้จะมาทดสอบครับมีเตารีด2รุ่นก็คือ FB 1022ตัวสีส้มก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ รุ่น FB 5697นะครับ อันนี้เราได้ทำการใส่น้ำไปบางส่วนแล้วก็คือเตารีดตัวปกตินะครับ ใส่น้ำไปแล้วปิดให้ดี น้ำจะไม่ไหลลงตอนนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะ ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก ก็คือ ถ้าเราจะเริ่มใช้งานเราควรตั้งไว้อย่างนี้ ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะทำการเสียบปลั๊กทั้งสองตัวนะครับ ก็ปรับอุณหภูมิตามที่ต้องการ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับไปสุดเลย สังเกตที่ไฟนะครับ ตอนนี้ไฟจะติดอยู่ก็คือ เตารีดกำลังทำอุณหภูมิอยู่ เราต้องตั้งไว้นะครับ ถ้าสมมติว่า อุณหภูมิยังไม่ถึงแล้วเราไปทางนี้น้ำมันจะไหลลงบางตัว แนะนำให้ตั้งไว้ก่อน ลูกค้าจะมีปัญหาว่าทำไมใช้งานแล้วน้ำมันไหลลงบางทีเรา อุณหภูมิมันยังไม่ถึงหน้าเตามันยังไม่ได้ อันนี้อุณหภูมิได้แล้วไฟก็จะตัดนะครับ ตามรูปก็นี่ก็รีดได้เลย นี่คือน้ำอันนี้ด้านล่าง ส่วนนี้ก็คือน้ำเตาสเปรย์ในกล้องอาจจะมองไม่เห็น ก็คือใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ผมขอปิด ก่อน ส่วนตัวนี้ ก็ไฟตัดแล้วอุณหภูมิใช้งานได้ อันนี้คือกดด้านนี้น้ำจะไหลด้านข้าง ตอนนี้ไม่มีน้ำไหลลงข้างนะครับ อันนี้ก็ ฉีดตรงนี้ก็ใช้งานปกติ ข้อควรระวังของการใช้งานก็คือปรับไฟให้ ตามจำนวน ให้เหมาะกับการใช้งานของเนื้อผ้าของคุณลูกค้า แล้วก็ เราตั้งตัวเตารีดไว้ ให้อุณหภูมิได้ก่อน แล้วก็ใช้งานน้ำจะไม่ไหลออกมา ถ้าสมมุติว่าคุณลูกค้าใส่น้ำไปแล้วน้ำไหลโจกลงมาตัวนี้สินค้ามีปัญหาแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ